บ
ได้เวลาอารมณ์ดีแล้วคุณวุฒินันท์นาฮิมช่วงของคุณเลย
ครับ
หัวร่อจ้อข่าวสัปดาห์นี้ย้ำไหมคะ
อืม
ยืนยันไหมว่าขำแน่
อืม ไม่แน่ใจสิแต่ตอนนี้ไม่
<laughs> ไม่แน่ใจ ดูแล้วอาจจะเครียดได้
ดูอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้ครับ
มุกแป๊กพาเพื่อนเครียดนะคะ <laughs> ไปติดตามกันค่ะ
นั่นน่ะสิครับ นะครับไปติดตามครับ
อ่าสวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเช่นเคยแหละครับ และแล้วก็ได้เวลาของหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบวุฒินันท์นาฮิมครับ จ้อข่าวแรกวันอาทิตย์นี้ไปที่จังหวัดอยุธยา ไปดูศาลพระภูมินี้ครับ ไม่รู้จะสูงถึงขนาดไหน แต่ว่าไม่เท่าตึกใบหยกหรอกครับ ไปชมครับ
ยืนตรงนั้นกันยืนตรงนั้นคิดเลย
ไปที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน้อยที่ตึกสูง สาม ชั้น ปลูกอยู่บนเนื้อที่ สอง ไร่ มีระเบียงรอบบ้าน หน้าบ้านก็มีศาลพระภูมิตั้งเด่นตระหง่านสูงกว่า สิบ เมตร เท่ากับตัวบ้านที่เป็นตึก สาม ชั้น เสาของศาลพระภูมิทาด้วยสีทองครับ มีผ้าสามสีผูกไว้โดยรอบๆ ฐานกว้างประมาณ หนึ่ง เมตร ยาว สอง เมตร ปูนด้วยกระเบื้องสีทองตัวศาลพระภูมิทำด้วยไม้สักทองอย่างดีอีกต่างหาก อืม มันยังไงอยู่นะ พอถามไปถามมาว่า เอ้า ทำไมศาลพระภูมิบ้านถึงสูงลิบขนาดนี้ล่ะครับ คุณลักษณะเอกถินครับ วัย ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเขาก็บอกนะครับว่า ป้าไม่อยากให้ศาลอยู่ต่ำกว่าผู้อยู่อาศัย ก็เลยจ้างช่างมาสร้างศาลพระภูมิให้สูงเท่ากับตัวบ้านไปเลย
เราจะขึ้นชั้นสามไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องทำและเราไม่อยากให้เหมือนคนอื่นค่ะ
อ๋อ อืมคือจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้พระภูมิต่ำกว่าเรา
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยยกขึ้นไป
ใช่
เวลาถวายเวลาถวายถวายไงครับ
ก็มีพื้นด้านล่างด้วยแล้วก็เราเอื้อมเราเอื้อม
อ๋อเอื้อมถึงด้วยใช่ไหมด้านบน
ถึงถึงค่ะถึงค่ะกะระยะแล้วว่าได้
อ๋อ พอดีเลย
ค่ะ
ดีเลย
อื้อหือ เวลาที่เราจะกราบไหว้หรือถวายของศาลพระภูมิ บางครั้งจะถวายด้านล่าง แต่ถ้าเป็นช่วงวันที่ดี วันมงคลก็จะถวายที่ตัวศาลพระภูมิ โอ้โห ออกแบบบ้านมีระเบียงที่สามารถยืนและถวายของที่ศาลพระภูมิข้างบนได้ด้วย
เอื้อมเอื้อม
อื้อหือ เท่าที่เห็นเนี่ย น่าจะเป็นศาลพระภูมิที่สูงสูงที่สุดในโลกเลย เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นศาลพระภูมิไหนที่สูงได้ขนาดนี้เลย เอาละครับ ไปเจ้าข่าวกันต่อ ไปดูนักวอลเลย์บอลสาวชาวไทย เขามีการฉลอง อืม ว่าแต่งานนี้เขาฉลองกันแบบแปลกๆด้วย ไม่รู้จะน่าหัวเราะขนาดไหนไปชม ทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ฉลองการเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงชิงแชมป์โลกที่จังหวัดนครราชสีมา ด้วยการเอาชนะตูนิเซีย สามต่อศูนย์ เซต หลังเกมการแข่งขันนักตบทีมชาติไทยชุดยุวชน ก็เต้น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 เพลงอะไรรู้มะ นี่แหละครับแน่นอกฉลองชัย เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมกันทั้งสนาม
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ
อืม น่ารักจริงเชียว ดูเป็นธรรมชาติสดใสมากๆเลยทีเดียวครับ เอาล่ะครับ ไปจ้อข่าวกันต่อที่จังหวัดอ่างทอง ไปดูพระสังกัจจายในตำนาน มีอยู่จริงนะ อยู่ที่อ่างทองนี่แหละครับ แต่ว่าจะมีอะไรพิสดารไปชมกัน มากันที่วัดมหานาม อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองครับ มีรูปปั้นพระสังกัจจายที่แปลกแตกต่างจากที่อื่นเลย ก็เลยเดินทางไปพิสูจน์ดูซิ เมื่อไปถึงพบพระสังกัจจายองค์ขนาดใหญ่สีทอง ตั้งตระหง่านอยู่ภายในวัดครับ บริเวณด้านหน้าของพระสังกัจจายองค์ใหญ่มีรูปปั้นพระสังกัจจายสีดำในปางต่างๆมากมายอีกสามองค์ครับ ซึ่งมีอยู่หนึ่งองค์นี่แหละฮะ ที่ลักษณะแปลกไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นพระสังกัจจายในลักษณะยืนตรง มือทั้งสองข้างตั้งและก็แบออก และที่โดดเด่นไปกว่านั้นแล้วก็แปลกก็คือบนเศียรเนี่ยสวมหมวกด้วย ก็ต้องมาถามท่านนี้แหละครับ พระครูวิสุทธิชัยคุณ เจ้าอาวาสวัดมหานามว่า พระสังกัจจายที่เห็นแปลกอยู่เนี่ย เป็นพระสังกัจจายหลบแดดปางให้พรครับ มีลักษณะเด่นก็คือ
ทางวัดนี่ปั้น ทางวัดนี่ปั้นเองใช่ไหมครับ
ยืนให้พร แต่ที่เศียรมีลักษณะเหมือนสวมหมวกอยู่
ทางวัดนี่ปั้นเองใช่ไหมครับ นานยังแล้วครับ
ซึ่งตามแบบก็ไม่ใช่พระสังกัจจายใส่หมวกนะครับ แต่จริงๆแล้วหมวกที่เห็นนั้นก็คือใบบัว แต่ก็ช่างปั้นนะครับ ก็ปั้นกันมาเป็นแบบเนี้ยก็เลยออกมาเป็นหมวกซะได้ อือหือ แปลกจริงๆนะ น่าจะเป็นพระสังกัจจายองค์เดียวที่ใส่หมวกในประเทศไทยก็ว่าได้แน่เอาละครับ ไปจ้อข่าวปิดท้ายกันที่ต่างประเทศ ที่เนี่ยไปที่สเปนครับ ไปดูการกลับรถ อืม เป็นการกลับรถในที่แคบๆด้วย ว่าแต่จะแปลกแล้วก็มีอะไรน่าตื่นเต้นไปชม มาดูระบบการกลับรถแนวใหม่กัน สุดแนวจริงๆนะ สร้างความสำราญและก็ความสะดวกสบายให้กับบรรดาโชเฟอร์รถบัสยาวใหญ่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่ต้องมานั่งปวดหัวหาที่กลับรถ แล้วก็ไม่ต้องแสดงความสามารถในการกลับรถในที่แคบๆ ลดความเสี่ยงของการที่รถจะไปชนนั่นนู่นนี่ลงเหลือแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยจุดกลับรถบัสที่เนี่ยเขาจะทำเป็นระบบหมุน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  แค่คนขับรถนำรถเข้ามาอยู่ในจุดกลับรถ ระบบก็จะทำการพารถหมุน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 กลับไปอย่างทิศทางที่เราต้องการได้ทันที โอ้โห สะดวกสบายและง่ายได้จริงๆเลยจอร์จ เห็นขนาดนี้ผมว่าจะซื้อเจ้าระบบเนี้ยไปใช้ที่บ้านบ้าง เพราะว่าเบื่อเบื่อกับการเอารถถอยเข้าถอยออกหน้าบ้านน่ะ อืม หมดปัญหาการกลับรถยากกันเลยนะครับ ว่าแต่จะเอาวิธีแบบนี้ไปใช้บ้างก็น่าจะดีนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือหัวร่อ <laughs> จ้อข่าว แต่อาทิตย์นี้ไม่ค่อยขำเลยอ่ะ เอาล่ะครับที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา พบกันได้ใหม่ในเก็บตกจากเนชั่นภาคค่ำเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนี้นะครับ ผมวุฒินันท์ นาฮิมพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
มันตลกตอนจบเนี่ยแหละค่ะคุณวุฒินันท์คะ
ครับ
ว่าสัปดาห์นี้ไม่ตลกจริงเหรอก็ขำอยู่หลายข่าวนะ
อืมจริงครับ
แค่เห็นหน้าคุณก็ยิ้มแล้ว
แต่ว่าคนละคนมั้ง ไม่ใช่ผมตอนนี้หรอก <chuckles> แต่ฝาแฝดครับ
อ๋อนั่นน้องชายฝาแฝด
อืมสับ
ค่ะ
เอ่อ สับเปลี่ยนอารมณ์กันไม่ทันเลยนะครับ
<laughs> อ่า